สวัสดีจ้าเพื่อนๆยายคิมมาให้อาหารเป็ดจ้า ช่วงเย็นแล้วนะคะ เพิ่งจะเลิกงาน อาจจะมืดหน่อยค่ะ กินเข้าไปเป็ด กินให้อิ่ม วันนี้ยายคิมมาทำงานอยู่แถวนี้ได้มาให้อาหารเป็ดอีกจ้า อิ่มเป้แล้ว ช่วงนี้จะมืดเร็วค่ะ เพราะว่าใกล้จะถึงหน้าหนาวแล้ว หน้าฤดูใบไม้ผลิค่ะ ใบไม้ร่วง ยายคิมคนคุยไม่เก่งจ้ะ ยายคิมหวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีทุกคนนะคะ เป็ดอิ่มแล้วจ้ะ อิ่มเป้เลย วันนี้คนตกปลาเยอะค่ะ เดินกลับไป ชมวิวก่อนนะคะ ยายคิมต้องกลับบ้านแล้วค่ะ หิวข้าว เพิ่งจะเลิกงาน วันนี้เป็ด เป็ดอิ่มแล้ว ช่วงเย็น อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ ยายคิมจะเดินไปที่รถแล้ว ยายคิมก็จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ จะรีบกลับบ้านค่ะ หิวข้าว เพิ่งจะเลิกงาน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ยายคิมด้วยนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ รักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ กดติดตาม กด กดรัวๆเลยค่ะ กดไปเลยค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ